กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือน ก่อนเข้าเนื้อหาอย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตาม กดไลค์และกดหูปกระดิ่งตั้งลงคลิปนี้ให้ตัวนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับ เมื่อท่านพร้อมแล้วขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆภายในคลิปพร้อมกันได้เลยครับ การพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของเจ้าลัคนาราศีกันย์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน จนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมโดยประมาณครับ สำหรับเจ้าลัคนาราศีกันย์ คุณมีดาวพระพุธเป็นดาวเจริญตนุ เป็นดาวประจำตัวและเป็นดาววาสนาของคนราศีกันย์ครับ ซึ่งตั้งแต่วันที่สองจนถึงสิ้นเดือนกันยายนนี้ครับ ดาวพระพุธจะสถิตอยู่ที่ภพวินาศ ที่แปลว่าความเดือดร้อนความสิ้นเปลือง แต่ยังดีที่ได้ตำแหน่งดวงเป็นราชาโชค ที่แปลว่ามีคนนิยมชมชอบมีผู้ให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์ครับ และได้ตำแหน่งดวงเป็นมหาจักร ที่แปลว่าความ เจริญรุ่งเรืองแบบก้าวกระโดดครับ จะส่งผลให้นับจากวันที่สองกันยายนจนถึงวันที่สองตุลาคมของปีนี้ครับ เจ้าลัคนาราศีกันย์ คุณจะมีเกณฑ์มีเหตุให้ต้องได้เดือดเนื้อร้อนใจ อาจเป็นเรื่องของการงาน การประกอบอาชีพ และอาจเป็นเรื่องส่วนตัว การใช้ชีวิตประจำวันก็ได้ครับ ก็ขอให้คุณระมัดระวังเรื่องของการใช้คำพูด คำจา การติดต่อ การสื่อสารกับคนรอบข้างครับ และขอให้ระมัดระวังในเรื่องของเอกสาร หนังสือสัญญาต่างๆครับ เพราะดาวพระพุธนั่น เป็นดาวแห่งการสื่อสารและเจรจาสัญญาครับ และขอให้คุณ ถ้าไม่แน่ใจก็อย่า ไปรีบ อย่าไปพึ่งเซ็น อย่าไปฝั่งรับปากรับสัญญารับคำอย่างใดๆนะครับ ขอคุณระมัดระวังการถูกเอารัดเอาเปรียบในด้านเอกสารสัญญา โดยเฉพาะในเรื่องของการเซ็นค้ำประกันใดๆนะครับ แต่ด้วยตำแหน่งดาวพระพุธนั่นได้ตำแหน่งดวงเป็นราชาโชค และตำแหน่งเป็นมหาจักรก็ยังมีความเข้มแข็งอยู่ อย่างน้อยในช่วงเวลานี้ คุณก็ยังมีกัลยาณมิตรที่จะคอยช่วยเหลือสนับสนุน สามารถพึ่งพาอาศัยได้อยู่ครับ ดวงการงาน เจ้าลัคนาราศีกันย์ คุณมีดาวพระพุธเป็นดาวเจริญกรรมะที่แปลว่าอาชีพหน้าที่การงาน ซึ่งตั้งแต่วันที่สองกันยายนจนถึงวันที่สองตุลาคมนี้ครับ ดาวพระพุธสถิตอยู่ที่เรือนวินาศที่แปลว่าความเดือดร้อนความสิ้นเปลือง แต่ได้ตำแหน่งดวงราชาโชคที่แปลว่ามีคนนิยมชมชอบ มีผู้ให้การช่วยเหลือ และได้ตำแหน่งดวงเป็นมหาจักรที่แปลว่าความเจริญรุ่งเรืองแบบก้าวกระโดดครับ ส่งผลให้ในวันที่สองกันยายนจนถึงวันที่สองตุลาคมนี้ครับ ดวงการงานของเจ้าลัคนาราศีกันย์ สำหรับผู้ที่ทำงานประจำพนักงานบริษัท หน้าที่การงานของคุณอาจจะยังบ่ใครราบรื่นบ่ลงตัว งานอาจมีสะดุดพ่องเป็นระยะระยะครับ งานแผนงานโครงการที่คุณอยากไว้ทำไว้เตรียมนำเสนอ การมีปัญหาคือต้องตามเก็บตามแก้ หรือ คุณอาจจะมีภาระงานตีหนักขึ้นเพิ่มขึ้นครับความรับผิดชอบงานตีหนักขึ้นครับ โดยเฉพาะช่วงวันที่หนึ่งถึงสามกันยายนดาวพระพุธจะโคจรวิปริตครับ ช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าดาวพระพุธโคจรถอยหลังภาษาโหรเปิ้นฮ้องว่าพัก และวันที่สิบหกถึงสามนี่ครับดาวพระพุธจะโคจรจ้าขนาดเหมือนอยู่กับตีภาษาโหรเปิ้นฮ้องว่ามน ย่อมจะส่งผลให้คุณเจ้าลัคนาราศีกันครับดวงการงาน อาจมีติดขัด อาจจะ ไปได้อยู่นะแต่ไปได้จ้าครับมีอุปสรรค แต่ด้วยตำแหน่งดาวพระพุธนั่น ยังยังเข้มแข็งครับตำแหน่งเป็นดวงราชาโชค และเป็นดวงมหาจักรครับยังให้มีความเข้มแข็งทรงพลังให้คุณอย่างน้อย ในช่วงเวลาที่งานอาจมีปัญหาแต่คุณก็ยังมีมิตรแต่ มีคนที่พร้อมจะสนับสนุนช่วยเหลือคุณครับ ในการแก้ปัญหางานให้ผ่านสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับ สำหรับเจ้าลัคนาราศีกันย์ผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการบริษัทธุรกิจส่วนตัวร้านค้า ในช่วงที่สองกันยายนจนถึงวันที่สองตุลาคมครับ ถ้ามีการหมุนสตังค์เพื่อการลงทุนของคุณกึดให้ดีขึ้นให้รอบคอบเพิ่มเติมครับ ควรประเมินประมาณสถานการณ์ ประเมินความเสี่ยงให้ดีก่อนนะครับ การลงทุนทุกอย่างก็จะมีความเสี่ยงอยู่แล้วเนาะแต่ช่วงเวลานี้ขอคุณเพิ่มความระมัดระวังขึ้นครับ และ ช่วงนี้ครับอาจบ่ได้เหมาะสำหรับการขยายสาขาการเพิ่มกำลังการผลิตการลงทุนอย่างที่มีความเสี่ยงสูงครับแนะนำให้คุณรักษายอดรักษาส่วนแบ่งตลาดให้ดีให้เป็นปกติก่อนครับ โดยในเดือนกันยายนนี้หากเจ้าลัคนาราศีกันต้องการเสริมดวงทางด้านการงานควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางถวายเนตรครับ ควรไปทำบุญถ้าทำบุญเป็นสตังค์ควรเป็นจำนวนตีลงใต้ด้วยหกบาทซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระอาทิตย์ครับ หรือทำบุญ เป็นอุปกรณ์ให้แสงสว่างหลอดไฟให้กับวัดสำนักสงฆ์สถานปฏิบัติธรรมหรือบริจาคให้กับสถานศึกษาโรงเรียนที่ขาดแคลนครับ ถ้าทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเปิ่นโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ ดวงการเงิน ชาวลัคนาราศีกันคุณมีดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะที่แปลว่าการเงินรายได้ทรัพย์สินครับ ในวันที่สองถึงหกกันยายนนี้ ดาวพระศุกร์สถิตอยู่ที่เรือนวินาศที่แปลว่าความเดือดร้อนความสิ้นเปลือง ส่งผลให้ในช่วงวันที่สองถึงหกครับ ดวงการเงินของเจ้าลัคนาราศีกัน นั่นครับขอให้คุณวางแผนการใช้จ่ายให้ดีๆนะครับเพราะช่วงเวลานี้อาจมีรายจ่ายนอกแผนรายจ่ายฉุกเฉินเป็นรายจ่ายที่ให้คุณต้องใช้จ่ายแบบ บ่ได้คาดคิดครับ อย่าฮือคุณอาจจะเก็บเงินบ่ใครจะอยู่นะครับ สำหรับผู้ที่ทำงานธุรกิจหมุนเงินการค้าขายการลงทุนต้องรอบคอบเพื่อนะครับ มีโอกาสเสี่ยงที่จะเดือดร้อนจากการลงทุน โดยเฉพาะการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ ขอให้เจ้าลัคนาราศีกันย์ บริหารจัดการการเงินส่วนบุคคลของตัวเก่าให้ดีครับมีสติวางแผนการเงินพร้อมทุกสถานการณ์ครับและคุณก็จะผ่านพ้นช่วงวันที่สองถึงสิบหกกันยายนนี้ไปได้ด้วยดีครับ ต่อมาวันที่สิบเจ็ดกันยายนเวลาตีสามสี่สิบสี่นาทีเป็นต้นไปครับดาวพระศุกร์ที่เป็นดาวเจริญการเงินของคุณ จะย้ายราศีเข้าสถิตอยู่ที่เรือนตนุที่แปลว่าตัวเก่าเจ้าชะตาเจ้าลัคนาราศีกันครับ แม้จะได้ตำแหน่งดวงเป็นนิจที่แปลว่าเสื่อมผล เบื้องล่างแต่ได้ตำแหน่งเกณฑ์เป็นอุดมเกณฑ์ที่แปลว่ามีมากมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์กุมกับลัคนาครับ จะส่งผลให้ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดกันยายนจนถึงวันที่สองตุลาคมของปีนี้ครับดวงการเงินของเจ้าลัคนาราศีกันนั่น อู้ได้ว่าสถานะทางการเงินจะกลับมาฟื้นกลับมาดีมีสภาพคล่องที่ดีขึ้นครับ เพราะตำแหน่งดวงดาวการเงินของคุณได้เป็นเกณฑ์อุดมเกณฑ์ คุณก็จะสามารถหาตังค์ได้ดีขึ้นมีเงินมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นครับ รวมถึงจะมีโอกาสเกี่ยวข้องกับการเงินเงินก้อน รายได้จากการงานการอาชีพของคุณครับ แต่ด้วยตำแหน่งดาวการเงินนั่นเป็นนิจก็แสดงถึงเรื่องของจุดรั่วรายจ่ายค่าใช้จ่ายครับที่คุณอาจจะต้องมีต้องใจกินใจจ่าย ทั้งเป็นรายจ่ายประจำหรือรายจ่ายนอกแผนหรือรายจ่ายฉุกเฉินครับโดยเฉพาะรายจ่ายเพื่อการสังคม แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าสถานะทางการเงินคุณก็กลับมาดีขึ้นมีสภาพคล่อง กว่าช่วงต้นเดือนกันยายนครับ และในเดือนกันยายนนี้หากเจ้าลัคนาราศีกันต้องการเสริมดวงทางด้านการเงินควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางถวายเนตรครับ ควรไปทำบุญถ้าทำบุญเป็นสตังค์ควรเป็นจำนวนตีลงใต้ด้วยหกบาทซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระอาทิตย์ครับ หรือทำบุญเป็นสิ่งของอุปกรณ์ให้แสงสว่างหลอดไฟให้กับวัดสำนักสงฆ์สถานปฏิบัติธรรมครับ หรือบริจาคให้กับสถานศึกษาโรงเรียนที่ขาดแคลน ถ้าทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเปิ่น โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ ดวงความฮัก เจ้าลัคนาราศีกันคุณมีดาวพระพฤหัสบดีเป็นดาวเจริญปัตตนิที่แปลว่ากูครองคนฮักหุ้นส่วน ในเดือนกันยายนนี้ ดาวพระพฤหัสบดีสถิตอยู่ที่เรือนปัตตนิเป็นเรือนบ้านตัวเก่าก็ได้ครองตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีมีความเข้มแข็งมั่นคงสมบูรณ์ครับ และได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์ที่แปลว่ามีมากมั่งคั่ง และ ในศาสตร์พราหมณ์เพิ่นฮ้องว่าหังสโยคปัญจมหาบุรุษโยคที่จะช่วยส่งเสริมวาสนาด้านเมตตาธรรมและความโชคดีให้กับคุณครับ ส่งผลให้เจ้าลัคนาราศีกันในเดือนกันยายนนี้ จะเป็นหนึ่งดวงที่โดดเด่นทางด้านความฮักเป็นความฮักที่อบอุ่นฮักแบบช่วยเหลืออุปถัมภ์กันครับ สำหรับเจ้าลัคนาราศีกันย์ผู้ที่มีคู่ครองอยู่แล้ว มีคนฮักอยู่แล้วในช่วงเวลานี้ ความฮักจะดีมากครับ จื่นมื่น อบอุ่น ความสัมพันธ์ที่ดีครับ เป็นความฮักแบบอบอุ่น ความฮักแบบอุปถัมภ์ช่วยเหลือกัน และก็สนับสนุนให้คุณมีความโชคดีประสบความสำเร็จในการลงทุน การร่วมทุน การลงทุนเป็นหุ้นส่วนค้าขาย กับคู่ครองกับแฟน กับหุ้นส่วนของคุณครับ จะถูกโฉลกกับดวงของคุณ จะลงทุนก็ดีค้าขายก็ได้ มีกำไรดี อู้ได้ว่ามีคู่ครองมาเป็นโชคลาภให้กับดวงคุณเองครับ สำหรับเจ้าลัคนาราศีกันย์ผู้ที่ยังโสดในช่วงเวลานี้ ก็จะมีเกณฑ์มีโชคดีมีวาสนา มีโอกาสได้เจอคนที่ใจคนที่ถูกใจครับ เป็นผู้ที่จะช่วยส่งเสริมให้คุณในเรื่องของการทำงาน การประกอบอาชีพ ประกอบธุรกิจกิจการร้านค้า ให้ประสบความสำเร็จได้ครับ ทั้งด้านการงานและก็ทั้งด้านการเงิน อู้ได้เลยว่าช่วงนี้ดวงความรักและชีวิตคู่ของเจ้าลัคนาราศีกันย์นั่นดีเลยครับ ในเดือนกันยายนนี้หากเจ้าลัคนาราศีกันย์ต้องการเสริมดวงทางด้านความรัก ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสมาธิครับ ควรไปทำบุญ ถ้าทำบุญเป็นสตังค์ควรเป็นจำนวนตีลงใต้ด้วย สิบเก้า บาท ซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระพฤหัสบดีครับ หรือทำบุญเป็นสังฆภัณฑ์ยารักษาโรคหนังสือสวดมนต์ให้กับวัดสำนักสงฆ์สถานปฏิบัติธรรม หรือบริจาคเงินสมทบทุนจัดซื้ออุปกรณ์แพทย์เครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลครับ ถ้าทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้น โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ ดวงโชคลาภสำหรับเจ้าลัคนาราศีกันย์คุณมีดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะที่แปลว่าโชคลาภที่ได้จากตัวเก่าการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ในเดือนกันยายนนี้ครับ ดาวพระเสาร์สถิตอยู่ที่เรือนปุตตะที่เป็นเรือนบ้านของตัวเก่าได้ครองตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี มีความเข้มแข็งมั่นคงสมบูรณ์ครับ ฉะนั้นตลอดเดือนกันยายนนี้ ช่วงนี้เลขนำโชคของเจ้าลัคนาราศีกันย์ก็คือเลขเกี่ยวกับบุตรเลขเกี่ยวกับลูกวันเดือนปีเกิดของลูก เลขเกี่ยวกับการศึกษาเลขเกี่ยวกับงานใหม่ของคุณครับ และดาวแห่งดวงหนึ่งที่น่าสนใจก็คือดาวพระจันทร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะที่แปลว่าลาภผลที่คนอื่นมอบให้กับคุณครับ ในช่วงวันที่สิบหกกันยายนดาวพระจันทร์สถิตอยู่ที่ภพสุภะ ฉะนั้นในช่วงนี้เลขนำโชคเลขเสริมดวงของคุณคือ เลขเกี่ยวกับบิดาเลขเกี่ยวกับป่อเลขวันเกิดของป่อหรือเลขตำแหน่งงาน เลขเกี่ยวกับการเรียนการศึกษาของคุณครับ ในเดือนกันยายนนี้หากเจ้าลัคนาราศีกันย์ต้องการเสริมดวงทางด้านโชคลาภควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางนาคปรกครับ ควรไปทำบุญถ้าทำบุญเป็นสตังค์ควรเป็นจำนวนตีลงใต้ด้วยสิบบาท ซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระเสาร์หรือทำบุญบริจาคสิ่งของเป็นเหล็กหินดินทราย วัสดุก่อสร้างให้กับศาสนสถาน วัดสถานศึกษาโรงเรียนที่ขาดแคลนครับ หรือทำบุญรวมรวมบริจาคซื้อที่ดินถวายวัดสำนักสงฆ์สถานปฏิบัติธรรม ถ้าทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับ ใต้คลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีใจ ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเตอขอบพระคุณครับ